เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เป็นอะไรอีก อันนี้รอบที่สองนะคะ ทุกคนมาดูนะ นี่นะ น้ำหกอีกแล้ว
น้ำส้ม
เอาไงดีเฌอเบ็ทลูก
ตีตี
ขอโทษค่ะ
ขอโทษไม่ทันไม่ไม่ไม่ทันแล้วอ่ะเชอตอนแรกตอนแรกขอโทษกับหมอป้าว่าจบแล้ว
ขอโทษค่ะมามา
ทำไมลูกถึงทำหก
ถีบอีกแล้ว
ทำไมถีบอ่ะ
ไม่ระวังอะไร
ขอโทษค่ะมามาหนูรักมามาไม่เคยค่ะ
สำนึกผิดไหม ต้องให้ทำยังไงเฌอเบ็ทต้องทำไง
มันหกกี่รอบมันหกกี่รอบ
อันนี้รอบที่สองแล้วนะคะทุกคน
ขอโทษค่ะหนูรักมามาไม่เคย
เอาเลยช่วยน้องเลย
ทำไมลูกต้องช่วย
เอาไงออมเล็ตจะช่วยกับโบตันจะช่วยไหม
ทำไมลูกต้องช่วยอ่ะ
ก็น้องของออมเล็ตไง ไปเอาถังขยะมา
ทำไมน้องน้องไม่อย่างนี้เลย ทำเองบ้างอ่ะ
แล้วทำไมเฌอเบ็ททำหกอะลูกเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เล่าให้ฟังหน่อย ครั้งแรกโดนหกไปแล้วใช่ไหม
ตกไปแล้วโดนตีไปแล้วสองที
ไม่ใช่ชิปชี
อ่ะแม่อูบอกว่าตอนนั้นตีสองทีใช่ไหมแม่อูบอกว่าถ้าหกอีกอ่ะสิบทีตอนนี้สิบทีแล้ว
อ้าว เออใช่ ออมเล็ตจำแม่น นั้นเฌอเบ็ทก็ต้องตีโดนตีสิบที
ขอโทษค่ะ
หมายมา
เอาไหม
ระวังระวังเลอะนะ เท้าเลอะนะ
น้ำส้มก็แพง ลุกขึ้นมาไม่ต้องมาแกล้งนอน เอาเลยแล้วมาช่วยน้องเก็บแล้ว
ต้องช่วยน้องไหม โอตันช่วยน้องด้วย
ต้องทำยังไงอะแม่อูบอกมีขั้นตอนต้องทำยังไง
เดี๋ยวออมเล็ตไปเอาผ้าคีริ้วมาในในในซิงค์ล้างจานอ่ะ ไปเอามา สีม่วงหรือสีอะไรอ่ะลูก ส่วนตรงนี้ทำไงดีพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกล้งออมเล็ตว่าน้องหลับแล้วไม่ตี
เออ เอางั้นนะ
อ่าเดี๋ยวออมเล็ตจะเป็นคนเช็ดดูดูโอโยนแล้วเริ่มไม่พอใจแล้ว
อย่าพึ่งลูก อย่าพึ่ง ออมเล็ต เดี๋ยวอย่าพึ่งนะ มานั่งตรงนี้มานั่งข้างๆน้องก่อนเร็ว
เอา
เฮ้ยเลอะออมเล็ต โอ้โหอีกนิดเดียวออมเล็ตเลอะแน่นอนเลยลูก อะ เอาไงดีพ่อเอ็ม อ่า ส- สรุปน้องหลับแล้ว น้องก็ไม่ต้องโดนตีนะ น้องออมเล็ตก็ต้องโดนตีแทนใช่ไหมพ่อเอ็ม
ไม่ให้เก็บเก็บกวาดให้
อ๋อ ให้ออมเล็ตเก็บกวาดให้ ได้ไหม
น้องเชเบตก็
อ่ะจืดตืดตืดตืด
น้องเชเบตหลับแล้วไม่ตีแล้ว
ตีจักตีจักเด็กจักตีจักตี
ออมเล็ตจะปลุกน้องมาโดนตีแน่เลย
ไป อยากให้น้องโดนตีเหรอ ถามจริง
ก็น้องไม่ทำผิดแล้วลูกก็ต้องนอนตีเทน
น้องไม่ได้โดนตีให้อะไรไปเก็บเฉย
ให้ออมเล็ตเก็บแทนน้องได้ไหม
อ๋อ
ได้ไหม เอาจริงไหนไหนลองพูดดิ ทำแทนได้ไหม เดี๋ยว ไหนฟังแม่อูก่อน ทำแทนได้ไหม
ทำได้
จริงเหรอ เอาทิชชู่เช็ดก่อนลูก เอาทิชชู่มาซับลูก ซับเลย แล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็ ไปจัดการเชอร์เบตกัน อ่ะตั้งแก้ว เอาทิชชู่มาให้แม่อูเร็ว เอามา
ช่วยตั้งดีดีดีเนี่ยเอาไม่เอาไม่ไประวัง
เออไม่เป็นไร เอาวาง เอาทิชชู่วางเลย เอาทิชชู่มาโปะ
โบ๊ะ
เอาทิชชู่วางอ่ะโบตันช่วยกันเร็ว
โป๊ะ ทำไมถึงต้องเปิด
เข้าไปดันเข้าไปอ่ะ
ดันไว้ตรงกลางดิลูกที่มันเยอะๆอ่ะเอาวางมาให้หมดลูก
โป๊ะ โป๊ะ
พ่อเอ็ม
เปลืองมากทิชชู่
ต้องจัดการนะ
ต้องจัดการ
ต้องจัดการเชเบตนะ
โป๊ะ โป๊ะเออเออ แอนโป๊ะ
ออมเล็ตกับโบตันเขาก็ทำไม่เป็นหรอกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแม่อูก็ต้องช่วยเขานะเอาออมเล็ตใจเย็นลูก
แอนโป๊ะ ต้องโป๊ะ นี่อันนี้อันนี้รอบที่หนึ่งแม่โอน
เออรอบที่หนึ่งอ่ะ
รอบที่หนึ่งไม่ค่อยเยอะ
อ่ะโบตันโบตันอย่าเพิ่งลูกผมหนูอ่ะผมผมโบตันน่ะมันจะหกแล้วมันจะโดนแล้วลูก
โป๊ะ น้ำอะไรเนี่ย โป๊ะ
เอามา
โป๊ะ
มานี่มานี่เอามานี่ก่อนค่ะ
โป๊ะโป๊ะ
ออมเล็ตออมเล็ตอย่าทำเป็นสนุกสนานนะไม่ได้นะเอาทิชชู่มาให้หมดเร็วๆเอาเดี๋ยวแม่อุทำเองอ่ะเดี๋ยวออมเล็ตเช็ดผ้าสีม่วงนะ เข้าใจไหมอ่ะโบตันเป็นคนถือ
แม่อูเช็ดไปทีหนึ่งแล้วใช่ไหม
เออ
จะดูว่าพอเอ็มเช็ด
เสร็จเช็ดแล้วนะคะแม่อูก็ช่วยไปแล้วเกือบเสร็จแล้วนะคะ อ่าแล้วทางนี้เอาไงพ่อเอ็ม
เมื่อกี้โดนตีไปสองทีตอนแรกทำหกแก้วของเขาเองไม่ได้กินเลยเต็มแก้ว
แก้วนี้
แล้วแม่อูสัญญาไว้ว่าเฌอเบ็ทก็สัญญากับแม่อูว่าหนูจะไม่ทำอีกแล้วหนูจะไม่เผลออีกแล้วแต่แม่อูก็บอกว่าถ้าถ้าเผลออีกอ่ะ
ระวังโดน
จะโดนตีสิบที
อันนี้แม่อุ๊ด
แล้วนี่ก็เผลออีก
ต้องสิบทีไหม
สิบทีแล้วกันเมื่อกี้ใช้เท้าถีบเอาตีเท้าแล้วกัน
อ่ามาเอาเท้ามา
เท้าสิบที
ลุกขึ้นมาค่ะ
นะ
เราทำผิด
เอานอนก็ได้นอนตีนอนไป
ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่นอน
เอาตันไปเก็บลูก อะไรนะ
ไม่นอน
ลุกเร็ว
ไม่เอา
เอานอนตีนั่นแหละเออสิบที
ๆพอแล้วลูกพอแล้วค่ะ
ไม่นอนดิไม่นอน
เร็วๆ
ลุกค่ะลุก
ไม่ไม่
มานั่งคุยกันก่อนเร็ว
มันหกบ่อยเกินแล้ว
ขอโทษค่ะหมา
ต้องทำไงดีคะเพื่อนๆ
หนูจะไม่เข้าอีกแล้ว
หนูพูดอย่างนี้บ่อยมากเลย
หนูพูดบ่อยมากเลยลูกนั่งลงนั่งให้เรียบร้อยค่ะไม่นอนแล้ว
มาแล้วหนู
ก็ต้องโดนตีไงลูกมันกฎกติกาหรือเปล่าคะ
เมื่อกี้ใช้เท้าถีบมาตีเท้ามาเอา
ไม่ตีสาว
เอาไหนเอาไม้ไหน
อ่าเลือกเอาไม้ไหน
อันนี้แล้วกันบางๆหน่อยอันนี้บาง
เอาเอาไหนอันบน
ไม่เอา
ๆเอา
ไม่เอามา
ลุกขึ้นเดี๋ยวตีเท้าเลยนะเอานะสิบทีนะ
ไม่ตีสาว
เอานะ
นั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งคุยก่อน
ไอ้โว้ยตีแล้วนะสิบทีนะ
ได้ได้ตีเลย เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
อะไร
หลอนละหลอนละ คนหลังจะทำอีกนะเข้าใจไหม
โอ้ย
คนหลังจะทำอีกนะ คนหลังจะทำอีกนะเข้าใจไหม
อึบก่อนอึบก่อน
พอลูกไม่ได้ทำอย่างนี้หรอก
คนหลังจะทำอีกนะเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับ
อึบก่อนค่ะ
คนหลังทำหกอีกตีจริงๆแล้วนะ
อันนี้น้องพลนี่โดนไปใช่ไหมพ่อเอ็ม
อย่างนี้น้องโพนี่โดนแทนแล้วนะ
น้องโพดี้
วันนี้โดนตีแทนไปแล้วนะครั้งหน้าเฌอเบ็ทต้องระวังมากกว่านี้นะเข้าใจไหม
โอ้ ยแล้วพอลูกปาก็ตีลูกจิ๋ง
มีคน คนที่เสียใจ
คนที่เสียใจ ใครจะกล้าทำล่ะสิบทีมันเยอะไปเมื่อกี้แม่อูจัดการไปแล้ว
ก็สิบทีเบาๆไม่ได้หรอ
ก็น้องพลนี่โดนไปแล้วไงลูก
โอ๊ย
ไม่รักน้องเลยดูดิเครียดถึงกับจะร้องไห้เลย
ต้องตีขนาดนั้นเลย
แล้วพอลูกอ่ะ
เขาไม่ได้ตีลูกไม่ทำผิดลูกจะกลัวอะไรลูกไม่ทำผิดลูกจะกลัว
เนี่ยน้องก็เขียนเนี่ย
ลูกไม่ได้ทำผิดซะหน่อยค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่พอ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 ลูกคำมันป๊าป๊าไม่ได้ตีโพนี่จะตีลูก
ตีทีเดียวลูกเวลาลูกโดนตีลูกก็โดนทีเดียวค่ะเข้าใจไหมคะ
หมาเคยให้ลูกโดนตีสามสิบห้าที
หาเรื่องอีกแล้วนี่หาเรื่องแล้วเดี๋ยว
หา
ก็จริงนี่
โดนอีก
ใช่เคยใช่ มันนานมาแล้วนะออมเล็ตเพราะอะไรรู้เปล่าจำได้หรือเปล่าว่าเพราะอะไร
แม่อูไม่ต้องพูด
อ้าว
แม่อูห้ามพูดห้ามพูดนะแม่อู
เออไม่พูดไม่พูดค่ะไม่พูดไม่พูดเมื่อกี้ลูกรื้อฟื้นมาเองนะทีหลังห้ามรื้อฟื้นแบบนี้นะเข้าใจไหมคะ มันเนิ่นนานมาแล้วลูกเพราะหนูทำผิดเอง อ่าเฌอเบ็ทมาเร็วปิดคลิปให้หน่อยขอโทษด้วย
ขอโทษแม่อู๊ดเลยขอโทษ วันหลังจะไม่ทำอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะแม่อุ้มจะไม่ทำผิดแล้ว
เอาใหม่หันหน้าตรงๆพูดใหม่
แม่อูอยากกินน้ำส้มอ่ะ
ขอได้ค่ะแม่อุ้มหนูจะไม่ทำอีกแล้ว
น้ำส้มไม่มีกินแล้วหกหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ยังเหลือ
อีกขวดหนึ่งเอาไว้กินวันหลังโอ้ขวดนี้หมดอมเฌอเบ็ททำหกไปครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ออมเลยว่าหกหมดได้
โอเคฝากกดไลค์อ่ะให้เฌอเบ็ทปิดคลิปดีกว่ามาพูดดีๆนะถ้าพูดไม่ดีแม่อูตีนะ
อย่าลืมกด
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอยากใส่ให้ฉันเป็นวันนี้มันเขาไม่ตาย
จุ๊บด้วย
ดู
หอมพี่
จุ๊บก่อน
หอมพี่ทีหนึ่งพี่อุตส่าห์เช็ดให้อ่ะ
ไปหอมพี่หอมไปขอบคุณพี่ออมเล็ตกับพี่โบตันดีกว่า
หอมพี่ทีหนึ่ง
ต้องไปหอมแม่อุ
ไม่หอมน้องหน่อยหอมหอมพี่
ไปขอบคุณก็พอแล้วค่ะขอบคุณก็พอค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่โบตันกับพี่ออมเล็ตด้วยทำดีๆค่ะ
ทำดีๆทำดียังไง
เก่งมากโอเคค่ะเก่งมากเป็นพี่ก็ต้องช่วยน้องนะเข้าใจไหมยังเสียยังยังเสียใจไม่หายอีกเหรอลูก ฮะ พ่อเอมแต่ว่าที
อ๋อ สงสารโพลี่พ่อเอฟตีตีเฉลยเลย
เออสงสารโพนี่อ่ะพ่อเอมเอาไงดีอ่ะ
ไปแล้ว
ที่ยืดเท้าพอดี
บ๊ายบายคะ
บ๊าย่บาย